สวัสดีครับเพื่อนครับมโนกนักเล่าข่าวครับ ข่าวร้อนๆของท่านสวทั้งหลายแหล่นะสวสูงวัยไม่สูงวัยก็แล้วแต่สวอัปเดตสองร้อยท่านเนี่ยก็รับรองไปแล้ว แล้วก็กำลังจะเลือกตั้งประธาน นะฮะประธานสวประธานคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแต่ว่าได้ข่าวว่าเขาล็อกสเปคไว้แล้วสวสายสีน้ำเงินเนี่ยมาหมดมาเป็นพึบมาเป็นแผงนะฮะ มาเป็นแผง เพื่อจะเป็นประธานเป็นรองประธานอะไรก็ว่ากันไปเอออันนี้ผมไม่ก้าวก่ายแล้วกัน แต่ว่ามีข่าวอีกชิ้นหนึ่งก็คือ นางเกตนะนางเกตที่ว่าเขาเรียกว่าหมอเกตหมอเกตนะที่ว่า ได้เป็นสวที่มีคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งนะฮะ นางก็สวยนะนางก็ไปออกสื่อนู่นสื่อนี่เยอะแยะ แล้วอัปเดตครับเพื่อนตอนนี้ มีเรื่องแล้ว กกต.เขารับมีมติรับคำร้องที่คนไปฟ้องนะฟ้องนางเกตว่า ผิด ผิดกฎหมายธรรมนูญแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยต้องถอดถอนน่ะ คุณจะได้คะแนนเสียงอะไรมาก็ช่างคุณน่ะโดนถอดถอนน่ะกกต.รับรับคำร้องแล้วว่าเข้าข่ายหลอกลวงให้เชื่อว่า ตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น จริงๆนางจะใช้ ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับผมหรอกไม่ได้เกี่ยวกับประเทศชาติหรอกแต่ว่ามันโอเวอร์ไงมันผิดกฎหมายไง คือมันผิดกฎหมายธรรมนูญว่า ทำให้คนเชื่อว่า ตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นจบยิ่งใหญ่สูงนู่นสูงนี่เป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นด็อกเป็นนู่นเป็นนี่ทำให้คนหลงเชื่อว่าตัวเองอ่ะมีวุฒิภาวะมีโหแบบ อลังการงานสร้างคนก็เลยหลงเชื่อแล้วมาเลือกนางให้นางโอ้โหคนเก่งคนดีเว้ย ก็เลยได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งสวประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็คนไปร้อง มันผิดจริงนะผมไปดูแล้วธรรมนูญผิดผิดกฎหมายกกต.ด้วยว่าเข้าข่ายหลอกลวงอ่ะหลอกลวงให้เชื่อว่าตัวเองดีตัวเองเด่นตัวเองนู่นนี่นั่นก็เลยหลงเชื่อคนก็เลยเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งคะแนนเยอะนะฮะนางก็แอบอ้างวุฒิการศึกษานะว่าจบปริญญาเอกเป็นศาสตราจารย์นู่นนี่นั่นแล้วก็ใช้ คำนำหน้าว่าศาสตราจารย์ใช่ไหมหรือรองศาสตราจารย์อะไรสักอย่างนึงอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยสนใจหรอกแต่ว่า ผมก็แค่มาเล่าเพื่อนฟังว่านี่แหละครับ คนเราบางทีนะ มันมีโรคชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าโรคหลงตัวเองนะโรคหลงตัวเอง แทนที่จะคุณธรรมดานะเออคุณคุณก็ทำงานไปคุณก็ใช้ ชื่อหมอนะอ่าหมอเกตอ่าขออนุญาตพูดนะ หรือว่า นางเกตหรือนางสาวเกตอะไรก็ว่าไปเออสมัครคุณก็ มาช่วยชาติบ้านเมืองที่คุณเก่งเขาก็เลือกคุณเองอ่ะเอออันนี้คุณใช้ชื่ออลังการงานสร้างใช้ยศ โอ้รองศาสตราจารย์จบจากเมืองนอก ตึกแถวเขาไปสอบแล้ว เขาไปสอบก็ไปขุดแล้วไอ้ตึกแถว California University เนี่ย เป็นตึกแถว อ่าตึกเนี่ยมันก็มีกิจการหลายอย่างที่ผมดูนะมีกิจการ รับ อ่ารับรับสอนเป็นทันตแพทย์เออมีเขาไปถ่ายทำมาแล้วมีจ่าทหาร คนไทย ที่เป็นทหารอยู่อเมริกันนะเขาก็ไปถ่ายทำมาให้ดูแล้วจะเป็นห้องแถวเขาไปถ่ายหมดเลยแล้วก็มี มีที่สอนสอนทำฟันอ่ะเออสอนใครอยากทำฟันเป็นเป็นทันตแพทย์ไปเรียนที่นี่ก็มีนะแล้วก็ในตึกเนี้ย มันก็เป็นสำนักงานที่ว่า รับจ้างเทียบวุฒิเออรับจ้างเทียบวุฒิการศึกษาใครจะไปทำงานที่สหรัฐเนี่ยคุณมี Certify อะไรที่เมืองไทยเนี่ยเอาวุฒิคุณไปเทียบ เขาก็จะเทียบให้ คุณมีวุฒิในประเทศไทยเทียบเท่าปริญญาเอกเขาก็จะเทียบวุฒิให้นะฮะที่นู่นเพื่อจะเอาวุฒิเนี่ยไปทำงานทำมาหากินที่สหรัฐอเมริกาเออมันไม่เกี่ยวกับประเทศไทยประเทศสยามเลยไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอามาอ้างที่ประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีผล ทางประเทศไทยไม่มีการรับรองเลยทั้งสิ้นนะฮะแต่คุณเอามาใส่เนี่ยมาเป็น Certify ของคุณเนี่ยมันก็เป็นการแอบอ้างทำให้คนเชื่อว่าคุณนี่เป็นโอ้โหการศึกษาใหญ่โตสูงสุดนู่น ประมาณนั้นมันก็เลยผิดกฎหมายกกตนะฮะเขาก็ไปร้องแล้วกกตรับคำร้องแล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่าจะโดนถอดถอนยังไงนะฮะ เล่าให้ฟังครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับคิดดีทำดีครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับถ้าชอบก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยกด subscribe หรือว่า ส่งต่อหน่อยแล้วกันนะครับปกติผมไม่ค่อยชอบพูดคำคำนี้แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนมี ความรู้นะเอาไปไปดูอาจจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ บุญรักษาครับ